ความรักของอาจารย์เชนจตุพลและครูอ้วน เรียกได้ว่าได้รับความสนใจค่ะสำหรับข่าวข่าวอีกหนึ่งข่าวข่าวเนี่ยค่ะที่ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายค่ะสำหรับชาวเน็ตทั้งหลาย เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวความรักของอาจารย์จตุพลชมพูนิชและก็ครูอ้วนมณีนุชค่ะ เรื่องราวเป็นยังไงมาติดตามกัน เรียกได้ว่าหลายๆคนเองก็ต่างสงสัยถึงความสัมพันธ์หรือเรื่องราวความรักระหว่างอาจารย์เชนแล้วก็ครูอ้วน ล่าสุดเผยคู่กันนะคะ ไปเผยแบบความในใจทั้งหมดเลยละค่ะในรายการคุยแซ่บโชว์ว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่อยู่ในสถานะแบบไหนคำว่าจิ้นสำหรับสองคนนี้เนี่ยเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไรอาจารย์เชนก็บอกว่าอาจจะเริ่มตั้งแต่ผมเนี่ยเห็นครูอ้วนในรายการทีวีแล้วครับ แล้วก็มาเห็นตัวจริงในรายการจริงๆผมไปเรียนร้องเพลงกับเขาก่อนนะ สมัยนั้นน่ะคือตั้งแต่สมัยที่โรงเรียนเขายังไม่ค่อยเจริญเลย ช่วงนั้นเรียนที่บ้านด้วย ตอนที่สาขาตอนนี้เนี่ยสาขาเพียบแล้ว ครูอ้วนก็มาสอนบ้าง สอนวิธีการหายใจ รู้สึกยังไงที่ไปเรียนกับครูอ้วนและได้ใกล้ชิดกัน คิดว่าก็คือผู้หญิงคนนี้แหละใช่เลยไหม อาจารย์เชนบอกว่าตอนนั้นเนี่ยยังเป็นแค่ลูกศิษย์กับอาจารย์เขาครับ แต่การที่ลูกศิษย์จะหลงรักอาจารย์เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกครับ ครูเขาเองเนี่ยก็ยังไม่ค่อยรู้นะเรื่องนี้นานเท่าไหร่เขายังคงมองโลกไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ครับ แต่ผมเนี่ยมีใจมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว และเราสนิทกัน เจอกันตัวจริงๆตั้งแต่อยู่รายการไปคอมเมนต์ด้วยกัน ฝ่ายหญิงเองมีอะไรจะเสนอบ้างไหม ครูอ้วนบอกว่าคือความเป็นครูจิ้น คู่จิ้นอะไรพวกนี้เนี่ยอ้วนตกใจมากนะ กับวันหนึ่งที่สื่อเอาไปลงแล้วก็จับคู่เรา ซึ่งเราก็ตกใจมาก คือไม่เข้าใจจริงๆ ไอ้คำว่าคู่จิ้นเนี่ยมันแปลว่าอะไร จนกระทั่งที่รู้ว่าคู่จิ้นเนี่ยมันมาจากคำว่า imagine คิดกันแบบไปคิดกันไปฝันกันไปตามความสุขของแฟนคลับ มีความเป็นจริงอยู่ในความฝันนั้นกี่เปอร์เซ็นต์ ครูอ้วนบอกส่วนตัวเลยของครูอ้วนใช่ไหมก็บอกตรงๆเลยว่าแอบว่าหวามอยู่เหมือนกัน ถึงขนาดที่แบบมีผู้ปกครองโทรมาหาครูอ้วนสายตรงว่าให้ระวังผู้ชายคนนี้ จริงหรือไม่ ครูอ้วนบอกอันนี้คือเป็นสิ่งที่อ้วนตกใจมากเลยนะ เพราะว่าคือเริ่มเชื่อกันไปจริงจังถึงระดับผู้ปกครองของนักเรียนซึ่งเมื่อก่อนนี้ก่อนที่อาจารย์จะเข้ามาในวงการเนี่ยอาจารย์เคยทำงานอยู่ในองค์กรบางองค์กร ซึ่งบอกว่าครูอ้วนคะที่ฉันเคยทำงานอยู่ในองค์กรนั้นองค์กรนี้มาครูอ้วนต้องระวังอาจารย์เชนดีๆเลยนะ อย่าไปเผลอนะคะ หมายถึงว่าอาจารย์เนี่ยเป็นคนที่หลายใจหรอ ครูอ้วนเขาก็อายุตั้งเท่าไหร่แล้ว เขาก็ต้องมีอดีตมาเยอะแยะ ทั้งคู่ก็เคยแอบมีใจให้กันจริงๆใช่ไหม อาจารย์เชนก็บอก คือตอนที่เราไปเจอกันในรายการเนี่ย commentator มีอยู่สามคนก็คือมีผมครูอ้วนแล้วก็มีพี่โน้ตครับ แล้วมันควรที่จะเป็นใครล่ะที่ผมจะรู้สึกดี พี่โน้ตเหรอ ไม่ละมั้ง รู้สึกดีในฐานะคนรัก ทั้งคู่เคยมีสิ่งนี้ให้กันหรือเปล่า เคยแอบคบกันไหมอาจารย์เชนก็บอกคนเราเนี่ยเจอกันวันละเป็นพันแต่เราไม่รู้จักกันนะบางคนที่เรารู้จักกันเราก็ไม่ได้ผูกพันกันก็เราผูกพันกันแต่ก็ไม่ได้รักกันมีบางคนเท่านั้นที่เราเจอกันแล้วเรารักกันฉะนั้นเชื่อว่าคนเราเนี่ยไม่มีทางเจอกันด้วยความบังเอิญสรุปอย่างที่บอกเมื่อกี้เลยครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะงานนี้เนี่ยแม่หลายคนเองก็รอลุ้นในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ละค่ะ โดยงานนี้อาจารย์เชนเองยังบอกเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าผมเองเนี่ยก็รู้สึกดีกับครูอ้วนมาตั้งแต่วันแรกๆที่ได้เจอจนกระทั่งบัดนี้ทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิมครับอาจจะเพราะว่ารักษาระยะความถี่ห่างเอาไว้มีปฏิสัมพันธ์กันในบางช่วงเวลาถึงไม่มันไม่ถึงกับแบบว่าจะมาใกล้กันจนกระทบกันพอมันมีช่องว่างระหว่างกันมันก็มีช่องว่างแห่งความคิดถึงมาอยู่ตรงกลางได้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะที่ทั้งคู่ออกมาเปิดเผยค่ะ